ครับก็ ท่อต่อไปครับพี่น้องครับ ครับเห็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง ถ้าจอบดีเดี๋ยวมันจะทะลุมาข้างล่างครับผม โอเคครับ ตัวนี้ตัวนี้แปดบาทพี่น้อง ตัวละแปดบาทแบบสำเร็จครับ ก็เอามาต่อสายพี่น้อง ครับต่อสายแห่งเงาหน่อยหนึ่งครับ อันนี้ครับพี่น้องก็ประมาณนี้ครับในการต่อน้ำพอยากครับ อันนี้ก็ขอให้แค่ว่า ท่อเปียกนะครับอันดับแรก ให้มีน้ำในท่อนะครับจะได้ เตรียมดินเอา เอาหญ้าออกนะครับหญ้าเก่า เตรียมดินใส่ปุ๋ยครับแล้วก็นี่เอาซุ้มนี้ออกนะครับพี่น้อง อันนี้ครับที่เป็นตอ เป็นตอบักนาวเก่านะครับก็จะเอาออกครับพี่น้องครับ ครับต่อไปเรื่อยๆพี่น้อง หมองนี้มีแต่หญ้าข้าวพี่น้องสุดยอดครับ ก็ต้องเอาน้ำเข้าก่อนละครับ ครับต่อน้ำก่อนครับพี่น้อง ต่อน้ำจะได้มาเคลียร์เตรียมพื้นที่ครับ โอ้ สุดยอดครับอันเนี้ยครับ ครับแล้วก็ต้องมาเคลียร์ครับผมมาจัดการ หลักๆที่สวนบ่าวโชคนะครับก็จะเป็นฝรั่งกิมจูนะครับผมจะปลูก ปลูกให้หลายที่สุดนะครับ การรอบพื้นที่นะครับพี่น้อง ฝรั่งกิมจูแล้วก็มีไผ่กิมซุ่งครับ ไผ่กิมซุ่งไผ่เลี้ยงพี่น้อง ก็ ขายได้เงาๆก็ขายได้เงาๆพี่น้อง ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ปลูกใหม่นะครับเป็นช่วงเริ่มพี่น้องก็อาจจะบ่ทันได้เห็นผลนะครับ แต่ต่อไปในอนาคตเท่ากับอ่ากับเบิ่งเบิ่งกันไปครับ เบิ่งดูกัน เบิ่งกันเงาๆพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็จะมาเตรียมดินนะครับใส่ปุ๋ยครับผม ก็จะใส่ปุ๋ยไว้พี่น้อง ครับก็อันนี้ปูนขาวพี่น้อง ครับปูนขาวห้อยยังน้อยครับ รองพื้นครับ ตัวนี้ก็จะเป็น นะครับเป็นปุ๋ยที่ผมหมักนะครับ ก็เป็นปุ๋ย ก็เป็นแกบดิบครับ ก็เป็นแกบดิบที่หมักกับปุ๋ยคอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยขี้งัวครับผม ก็ใส่ไปครับผม ครับก็จะเฮ็ดแค่นี้แหละครับพี่น้องครับ รองพื้นซ้ำนี้ครับ ครับอันนี้ก็เฮ็ดคือกันครับ ปูนขาว ปุ๋ยคอก ครับก็เตรียมไว้พี่น้องเตรียมไว้เศร้านะครับ เตรียมแต่เมื่อวานนี้แหละครับเมื่อวานนี้ก็เริ่มเฮ็ดนะครับพี่น้อง เช้านี่ก็จะเตรียมไว้แบบนี้แหละครับ ตอนแรกค่อยปลูกครับพี่น้อง ครับผสมกันไปครับ ครับกับปลูกในวงซีเมนต์เลยครับเนื่องจากว่า เจ้าของเดิมเพิ่น เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ เฮ็ดไว้แบบนี้ก็ ต้องเอาสิ่งที่เฮามีอยู่ครับจะทุบทิ่มก็เสียดายพี่น้อง ครับก็เดี๋ยวมือแรกมาปลูกกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับกมาถึงขั้นตอนในการปลูกนะครับ ครับปลูกตอนแรกครับพี่น้องครับ ครับ หลากกำลังออกดีครับพี่น้อง อันนี้ครับ หลากกำลังออกครับ ครับปลูกบ่ยากครับร่องพื้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับปลูกง่ายๆครับพี่น้อง ครับพยายามเอาที่เป็นละเอียดละเอียดใส่ก่อนนะครับ อ่านี่ครับพี่น้อง ปลูกง่ายๆครับพี่น้อง ฝรั่ง ครับหมองนี้ก็ หมองนี้ก็ใช้เวลาสองมือนะครับพี่น้อง เตรียมพื้นที่ ครับครับปลูกไปเรื่อยๆพี่น้อง ปลูกในสิ่งที่เราอยากปลูกแล้วครับพี่น้อง อันไหนคิดว่ามันโอเคเราก็ปลูกไปนะครับคิดว่ามันดูแลง่าย ปลูกเทื่อเดียว ปลูกเทื่อเดียวเก็บได้หลายปีพี่น้อง เก็บได้หลายๆปีครับ ฝรั่งกิมจู ปลูกครั้งเดียวเก็บ ได้หลายหลายปี อ่าโอเคครับพี่น้อง เหลืออีกหลุมเดียวครับพี่น้องครับเหลืออีกหลุมเดียว ก็เหลืออีกหลุมเดียวเท่านั้นครับ ครับมองนี้ผมว่าจะปลูกอีกสามต้นนะครับอ่านี่ครับระวังระวังตรงกลางครับ หนึ่งต้น สองต้นแล้วก็สามครับ แต่เดี๋ยวมีเวลาจะมาปลูกนะครับพี่น้อง ปลูกให้เต็มๆครับให้เต็มพื้นที่ครับพี่น้องครับ ใส่พื้นที่ให้มันคุ้มค่าครับผม ก็ต้องหันทางให้ถึงนะครับเพิ่นจะ อ่าการเพิ่นนะครับ ให้การเพิ่นไปยังสี่นะครับ เวลาเรามามัด อ่ามัดหน่วยห่อหน่วยนะครับจะได้ จะได้บ่มีปัญหาพี่น้อง เป็นคู่สาครับถ้ากิ่งก้านเพิ่น ไปแบบเฮาก็เฮ็ดยากนะครับเฮาก็จะห่อยากพี่น้อง ครับก็เฮ็ดไปแล้วครับพี่น้องเอ้ย ก็ อันใดพอได้ปลูกได้ก็ปลูกไปครับ การเกษตร บ้านเฮา อ่ะโอเคครับผมเรียบร้อยครับ ครับกกำลังให้น้ำพี่น้อง กฝรั่งกิมจูกะพุ่นละครับตั้งแต่พุ่นนะครับ กะปลูกรอบมาเรื่อยๆนะครับ ครับกกำลังให้น้ำพี่น้องกะคลิปนี้กะขอบคุณพี่ๆน้องๆครับที่ ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวโชคนะครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับอยู่ดีมีแห้งครับผมสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับผมกับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ